ฮัลโหลมะปรางไม่มีพี่ไม่เคยรับงานซ้อนอะไรเหมือนมะปรางพี่ไม่ทำหรอก พี่ขอเวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ไปหานะโอเคจ้าเดี๋ยวไปเจอกันจ้า คุณผู้ชมครับจริงๆแล้วเนี่ยผมก็มีนัดกับมะปรางนะครับกับมะปรางจับไมค์แต่ว่าก่อนจะไปเจอมะปรางเนี่ยอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาเล่น challenge นี้ใน TikTok กันครับกับ Challenge TikTok Cover สั่งสั่งครับผมทุกคนสามารถ cover ตามสไตล์ตัวเองได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสายฮาของผมก็ได้หรือว่าสวยหล่อแบบเกาหลีก็ได้แต่สำคัญเลยคือขอท่าเป๊ะๆนะครับใครที่อยากเล่นนะครับเชิญชวนเลยเข้าไปเล่นได้นะครับในแอปพลิเคชัน TikTok นะครับ search คำว่าสั่งสั่ง soy milk นะครับผม cover เสร็จแล้วอย่าลืมตั้งโพสต์เป็นสาธารณะนะครับใครที่ cover ได้อย่างสร้างสรรค์ที่สุดนะครับสั่งสั่งมีของรางวัลมอบให้นะครับเป็น AirPods นะครับแล้วก็ gift set ชุดใหญ่จากสั่งสั่งเลยจ้าตอนนี้ผมขอตัวไปซ้อมก่อนนะครับผมอยากได้เวอร์ชันแบบลูกทุ่งจดโจะสนุกสนานมา SANG SANG สั่งสั่งอร่อยหอมมันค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 ันจริงคันจังเต็มเมล็ดสูตรนี้น้ำตาลไม่ถึง 2% ต้องลองอีกเวอร์ชันเมื่อกี้เราไปลูกทุ่งแล้วเราไปแบบอินเตอร์กันดูบ้าง SANG SANG สั่งสั่งอร่อยหอมมันคันคันคัน yeah คันจริงคันจังเต็มเมล็ดสูตรนี้น้ำตาลไม่ถึง 2% yeah และนี่คือเวอร์ชั่นของผมนะครับโดมจารุวัฒน์นะครับใครที่อยากจะเอาไป cover นะครับก็ได้เลยนะครับไปแบบ lip sync ก็ได้หรือใครที่อยากจะ cover ในสไตล์ของตัวเองนะครับอย่าลืมโพสต์มาให้ได้ดูกันนะครับสร้างสรรค์ให้เต็มที่เลยนะครับผมสั่งรอดูอยู่นะจ๊ะวันนี้ผมซ้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วขอเติมพลังหน่อยแล้วกันนะครับ สั่งสั่งนมถั่วเหลืองคั้นสดเต็มเมล็ดหวานน้อยอร่อยหอมมันไปดูมะปรางจับไมค์กันต่อเลยจ้า
สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับรายการมะปรางจับไมค์ค่ะ และ EP นี้นะคะ มีแขกรับเชิญพิเศษอีกแล้วค่ะ เป็นแขกรับเชิญที่อยู่บ้านเดียวกับเราเนี่ยแหละค่ะ เขาคนนี้เป็นแชมป์เดอะสตาร์ด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญตั้มวราวุธ
ผิดหรือเปล่าครับ
สคริปต์เขาเขียนมาให้พูดว่าตั้ม
มั่วหรือเปล่า
สคริปต์เนี่ยไปบอกคนคุยกับสคริปต์เลย
หรือว่าเราแบบว่าเราตั้งใจจะเชิญคนอื่นมาแล้วพอเป็นผมมาแล้วแบบว่าแนะนำอย่างนี้เปล่า
เฮ้ยไม่จริง
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมโดมจารุวัฒน์ครับไม่ใช่ตั้มวราวุธครับ
มาดู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โดมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่โดมเป็นแชมป์เดอะสตาร์ 8ลืมบอกไปพี่โดมอ่ะอยู่ธรรมศาสตร์
ใช่ครับ มีความลิงก์กันด้วยเรื่องนี้
แล้วตอนแรกอะหนูอะเคยไปออดิชั่นนี่ด้วยนะทิวฟกซอง
ได้ไหมเนี่ย
ไม่แล้วทีเนี้ยอยู่ดีเหมือนเขาก็พาไปเต้น lead เฉยเลยหนูก็เลยกลายเป็น lead งงเลย
อ๋อ แต่จริงๆมะปรางน่าจะติดทีโฟกซองด้วย เพราะหลังจากเราดูรายการมะปรางจับไมค์เราคิดว่า
โอ้อยาก
skill การร้องเพลงของมะปรางนั้นไม่ธรรมดา
เฮ้ย
จริง
แฟนคลับรายการค่ะ
ถูกต้อง
เราอยู่กับพี่โดมเนี่ยจะบอกเลยว่าเราต้องเอาเพลงที่แบบพิเศษ เพลงคู่ชายหญิง คือปกติเวลาที่เชิญนักร้องศิลปินชายมา เราจะเป็นเพลงของเขาเลย แล้วก็เราไปร่วมร้องกับเขา แต่อันนี้เป็นเพลงที่เป็นเพลงคู่เลย
ครับ ซึ่งเป็นเพลงที่ใช้ในละครเรื่องภูตพิศวาสก็เลยเอาเพลงนี้มาร้องแล้วกัน ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่เป็นเพลง cover มาจาก original ก็คือของ Cocktail
ของพี่ Cocktail
ของพี่โอมใช่ไหมแล้วก็อันนี้ก็เอามาใช้ในละครอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นเวอร์ชั่นที่ถูกปรับเพื่อให้เข้ากับการอยู่ด้วยกันที่มันอยู่กันมาแบบเป็นคู่ชีวิตกันมา ไม่ว่าจะตายจากกันไปอะไรยังไง
รักกันผูกพันกันมาก
ถูกต้องอะไรเงี้ยก็เลย
ชื่ออะไรมารุตมารุต
พี่เป็นฟิล์มหนูเป็นใบเฟิร์น
ก็ได้อยู่นะ
ได้ นี่เป็นของพี่
ของพี่
แต่คีย์มะปรางอันนี้จะได้ใช่ไหม
ก็พอได้อยู่
เธอ คือรักจริงฉันยอมทิ้งทุกอย่าง
เพียงเพื่อเธอ
ดังฟ้าให้มาเจอ
ให้มาเจอ
ให้เธอคู่กับฉัน ให้เราได้เดินเคียงข้างกันนับจากนี้
Yeah จะเคียงชิดไม่ห่างไป
จะอยู่ใกล้ไม่ห่างไกล
จะเคียงชิดไม่ห่างไป
ไม่ไปไหน
เธอเพียงเยี่ยม
รู้นะร้องเบาให้ด้วย
อ่ะไปดูกันต่อหรอปะ
ไปเจอกันบนสังเวียนค่ะ
อุ้ยสังเวียนด้วยอ่ะน่ากลัวมากไป
เธอ คือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน คือทุกอย่าง เหมือนใจต้องการ เธอเป็นนิทาน ที่ฉันอ่าน ก่อนหลับตาและนอนฝัน
เธอ คือหัวใจไม่ว่าใครไม่อาจเทียมเท่าเธอจึงโชคดีที่เจอ ได้ตกหลุมรักเธอ ได้มีเธอ เคียงข้างกัน
คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ
นั่นคือฉันจะรักเธ ไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว
เธอ คือรักจริงฉันยอมทิ้งทุกๆอย่าง
เพียงเพื่อเธอ
ดังฟ้าให้มาเจอ
ฟ้าได้มาเจอ
ให้เธอคู่กับฉัน ให้เราได้
เดินเคียงข้างกันนับจากนี้ คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกๆทางด้วยวิญญาณและหัวใจ
นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียง
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่เฝ้ารอฉันจะขอภาวนาต่อหน้าฟ้าอันแสนไกล
นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว จะทุกข์หรือยามที่เธอนั้นสุขใจ
ยามป่วยไข้หรือสุขกายสบายดี
ฉันอยู่ตรงนี้ และจะมีแต่เธอทุกวินาที
จะอยู่ใกล้ไม่ห่างไกล
จะเคียงชิดไม่ห่างไป
จะอยู่ใกล้ไม่ห่างไกล
จะเคียงชิดไม่ห่างไป
ไม่ไป
ไหน เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการ
ฉันจะทำทุกๆทางด้วยวิญญาณและหัวใจ
นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียง
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอเพียงเธอที่รอ
ฉันขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด เกิดชาติไหนฉันมีเธอเพียงคนเดียว ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียง คนเดียว
เย้
อันนี้
เย้
เป็นยังไงบ้างคะแบบคู่ชีวิตเวอร์ชันนี้
โหยมันดีมากแล้วก็ด้วยกันก็เรียกว่าเป็นการ arrange เพลงใหม่อะ
จริง
ให้มันเป็นดนตรีที่มันแบบวัยรุ่นแล้วก็ดูนุ่มๆนิ่มๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
โดมร้องเพราะมากเลยอ่ะ
เช่นกันครับน้องมะปรางก็
ฟินมากเลยค่ะ
happy มากครับได้ร้องเพลงด้วยกันวันนี้
แล้วเป็นไงคะช่วงนี้พี่โดมมีผลงานอะไรบ้างฝากแฟนๆหน่อย
ก็ช่วงนี้กำลังถ่ายละครอยู่ครับทางช่องวัน
ค่ะ
31 นี่แหละ
อืม
ก็จะมีเรื่องภูผาผีคุ้มแล้วก็มีเรื่องแก้วลืมคอนครับผม
อ่า อืม
สองเรื่องติดตามกันได้ซึ่งเดี๋ยวกำหนด
ค่ะ
on air จะมาบอกอีกที
แล้วก็ช่อง YouTube ตัวเองยังไง
ใช่ครับใน YouTube ก็จะมีช่องของตัวเองชื่อโดมจารุวัฒน์ Official
อ๋อไว้ลงอะไรคะลง
มีเพลงด้วย cover ก็มีหรือบางทีเพลงที่เราแต่งเองที่แบบอาจจะไม่ได้ไปทำที่ไหนก็มาลองทำเล่นๆเป็นส่งเป็น
เพลง cover
demo อะไรเงี้ยทุกคนได้ลองฟังดูแล้วก็มีบล็อกมีอะไรเงี้ยอยู่ใน
อ่า เอามี vlog ด้วยเหรอ
ใช่บางทีเป็นบล็อกแบบ
เป็นยูทูบเบอร์เหรอคะ
ไปกิน
ไม่ธรรมดา
ก็คือเราเนี่ยเหมาะกับการกินอยู่แล้วก็จะมีอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วก็เพจโดมจารุวัฒน์ครับผมเพจโดมจารุวัฒน์ก็จะเป็นเพจของผมนี่แหละที่อัปเดตผลงานทุกอย่างนะครับแล้วก็มีไลฟ์ทุกคืน
<laughs> อ่า อ่า มีไลฟ์
คืนละเพลงทุกวัน
ถ้าใครอยากจะฟังเพลงเพราะๆก็ไปเพจโดมจารุวัฒน์ได้นะคะ
ใช่ครับแต่ว่าใครอยากจะฟังเพลงที่ไพเราะยิ่งกว่านั้นนะครับฟังได้ที่มะปรางจับไมค์นะครับ
<laughs> อุ้ยขอบคุณค่ะ <laughs> เอาล่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่โดมมากเลยนะคะที่แบบว่ามารายการน้องนะคะ
เช่นกันนะครับขอบคุณที่ชวนมา เช่นกันครับขอบคุณที่ชวนมานะครับ happy มาก
EP หน้านะคะจะเป็นใครนะคะก็อย่าลืมติดตามมะปรางจับไมค์นะคะได้ที่ YouTube ช่องวัน 31 หรือว่าเพจ Facebook One Playground นะคะก็เจอกัน EP หน้าค่ะบ๊ายบาย
จับไม
จับไมค์จ้าจับทั้งขาตั้งเลยจ้าเย
ค์ <laughs> บ๊ายบายครั้บ
<laughs>